จริงๆแล้วอะ เรื่องวิธีการแบบ วี ไอ ต่างๆเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดจุดจบละ การซื้องวดเนี่ยผมว่าอย่าไปคิดว่าเป็นผลงานของบัฟเฟตต์นะเพราะว่าถ้าคิดว่าเป็นผลงานของบัฟเฟตต์เนี่ย เดี๋ยวจะเจ็บตัว คนอย่างปู่นี่นะ ถ้ามันแพงเกินไปเนี่ย เขาก็จะไม่ buy idea ถ้าถ้ามันซับซ้อนเกินไปมีโอกาสที่จะมีคู่แข่งที่เข้ามา ทำลายได้เนี่ยผมว่า เขาไม่เอาแต่ในเวลานี้เนี่ย Google เองเนี่ยพูดตามตรงนะทุกสิ่งที่ที่ที่ Google ทำเนี่ยเกือบทุกสิ่งเนี่ยทุกคนเข้ามาแข่ง นะ position ไม่ได้ strong แบบนั้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบ เข้ามาแล้วก็เกิด bubble อะไรต่างๆ แต่ในอเมริกาตอนนี้ข้อสรุปตอนนี้สำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่อเมริกาเนี่ย efficiency มันสูงมากแล้วจะมาโอกาสที่จะใช้หลักการ วี ไอ แบบรวมถึงแบบของ Warren Buffett ก็อาจจะไม่ work แล้ว ถ้าเดี๋ยวเราเราจะว่าต่อไปว่าเออแล้วที่ไหนหรืออะไรยังไงที่เราจะมียังอาจจะมีโอกาสอยู่ นะในการที่จะใช้หลักการ วี ไอ เนี่ยไปทำเงิน
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน เรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะ อาจารย์เซอร์ไพรส์กับ move นี้ของทาง Berkshire Hathaway ไหมคะ เมื่อเห็นข่าวว่าเขาเข้าซื้อหุ้น Google ในช่วงการรายงานสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ค่ะ
เอ่อผมคิดว่า move นี่อาจจะไม่ใช่เป็นเริ่มต้นโดยบัฟเฟตต์ จริงๆบัฟเฟตต์ก็เคยเคยพูดคล้ายๆว่า เสียดายไม่ได้ซื้อ Google นะฮะ ตอนที่มันยังราคาต่ำกว่านี้นะนะฮะ ก็ก็ ผมอาจจะคิดว่า ปู่ก็เปลี่ยนใจแล้วนะต่อไปนี้ ถ้าปู่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปยาวๆ ก็อาจจะ พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนแนวละนะ หรือว่าดูว่า Google เนี่ยเป็นแบบ บี ไอ นะเป็นหุ้นแบบ บี ไอ คล้ายๆกับสมัยที่ซื้อเอ่อ เอ่อ Apple นะ
Apple ค่ะ
อ่าแต่ว่าจริงๆผมคิดว่า move นี้น่าจะเป็นของคนรุ่นใหม่ Greg Abel นะแต่แน่นอนบัฟเฟตก็ต้องเป็นคนที่ approve อยู่ดีเพราะยังเป็น ซี อี โอ อยู่นะแต่คิดว่าเขาคงปล่อยแล้วแหละว่าเฮ้ยเขาจะหมดอยู่แล้วไม่แค่เดือนสองเดือนใช่ไหมแล้วก็คนใหม่เสนอมาเนี่ยเขาก็ต้องยอมนะว่าอ่ะตอนนี้เขาอยากทำก็ต้องทำไป นะแล้วก็ การซื้องวดเนี่ยผมว่าอย่าไปคิดว่าเป็นผลงานของบัฟเฟตนะเพราะว่าถ้าคิดว่าเป็นผลงานของบัฟเฟตเนี่ย เดี๋ยวจะเจ็บตัว <laughs> เพราะว่าจะกลายเป็นว่าพอซื้อเสร็จอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิด Google เป็นอะไรนี่นะ จะมาจะมาจะหาว่า ปู่เนี่ย ทำผลงานแย่ก่อนจากนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมผมสำหรับผมผมไม่คิดว่าอันนี้เป็นควรจะเข้าเป็นเป็นเรื่องผลงานของปู่บัฟเฟต อ่า Apple เนี่ยใช่แต่อย่าลืมว่า Apple ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ปู่ซื้อเนี่ย พี อี น่าจะไม่ถึงสิบเท่า เงินสดมหาศาลแล้วก็ position ก็แข็งแกร่งเต็มที่นะเพราะนั้นตรงนั้นเราต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องของปู่จริงๆแต่มันก็หลายปีแล้วนะ และปู่ที่ซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะเป็นไฮเทคอะไรหรอก นะปู่ซื้อเพราะว่า ปู่เห็นว่า Apple เนี่ยมันกลายเป็นสินค้าผู้บริโภคที่ strong มาก เหมือนกับสมัยที่โค้กกำลังแบบมาแรงมากอะไรต่างๆพวกนั้นนะเพราะนั้นอ่าสรุปก็คือตอนนี้ผมไม่อยากจะสรุปว่าเป็นผลงานของปู่จริงๆรอบนี้นะ นะแล้วก็คิดว่าโดยความที่ศึกษาบัฟเฟตต์มานานแล้วก็ดูพฤติกรรมดูอะไรมาตลอดเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่นะคือ เอ่อราคา Google ไม่ได้ถูกแบบนั้นนะก็ยังเป็นหลายสิบอยู่ นะยี่สิบสามสิบอะไรต่างๆ แล้วก็ความแน่ไม่ความแน่นอนก็ไม่เหมือนกับสมัย Apple ซึ่งไม่มีคนแข่งได้หรอกนะไม่มีไม่มีบริษัทไฮเทคที่ไหนมาทำ ทำ Apple แข่งกับ Apple นะฮะ แต่ในเวลานี้เนี่ย Google เองเนี่ยพูดตามตรงนะทุกสิ่งที่ที่ที่ Google ทำเนี่ยเกือบทุกสิ่งเนี่ย ทุกคนเข้ามาแข่ง นะ position ไม่ได้ strong แบบนั้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบ เข้ามาแล้วก็เกิด bubble อะไรต่างๆ แล้วก็เสียหายนะเอาเป็นสรุปอย่างนั้นก่อน นะ ว่าว่าอย่าไม่ไม่ผมสำหรับผมผมไม่เข้าตัวนี้ ว่าเป็นผลงาน ปู่ นะแม้ว่าปู่จะ approve แต่ว่าเรารู้ไงว่าคนอย่างปู่นี่นะ ถ้ามันแพงเกินไปเนี่ย เขาก็จะไม่ buy idea แล้วถ้ามันซับซ้อนเกินไปมีโอกาสที่จะมีคู่แข่งที่เข้ามา ทำลายได้เนี่ยผมว่า เขาไม่เอานะคือ เราก็ตามปู่มาตลอดนะเราเองก็คิดแบบเดียวกันว่า เฮ้ยถ้ามันมีอะไรน่าสงสัยเนี่ยคือเราไม่ต้องการขาดทุน นะคือกำไรมากกำไรน้อยไม่ว่านะแต่ถ้าขาดมีโอกาสขาดทุน
อืม ค่ะ
ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ก็จะไม่เอานะครับแล้วก็ไม่ไม่ buy idea กับเรื่องว่าโอ้โหมันจะเปลี่ยนโลกอะไรต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ปู่ โดยเฉพาะตอนอายุ เก้าสิบห้า แล้วแล้วกำลังจะปลดระวางเนี่ย นะผมคิดว่าบัฟเฟตก็บอกว่าเอาผมก็ยอมว่าปลดไปโดยที่ว่าเป็น คนที่ไม่ได้ miss จากเรื่องของเขาเรียกว่าไฮเทคไปอะไรไป เพราะว่าที่จริงนี่นะถ้าจะคิดแบบเนี้ยเขาควรจะคิดมาก่อนสักสิบปีเป็นอย่างน้อยหมายความว่าปู่นะถ้าคิดจะเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นก็ก็เริ่มเป็นละนะเริ่มเป็นอย่างนั้นและจริงๆผลงานของปู่ตอนหลังๆเนี่ยก็ underperform ตลอด แต่ชีวิตอย่างปู่เนี่ยก็ไม่แคร์นะ underperform สิบปีก็ไม่ว่ากัน แต่แต่ทุกครั้งที่เกิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ปู่ก็จะกลับมา stronger ในอดีตนะฮะในอดีตนะแต่รอบนี้ถ้าปู่มีชีวิตอยู่ต่อก็อาจจะบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างเปลี่ยนหมด และนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมกำลัง พูดอยู่หรือกำลังคิดอยู่ว่า จริงๆแล้วอะ เรื่องวิธีการแบบ วี ไอ ต่างๆเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดจุดจบละ สำหรับโลกเรานะโลกที่เป็นแบบโลกโลกอเมริกาโลกที่ก้าวหน้านะ เราต้องคิดว่าตลาดแต่ละแห่งก็ยังไม่เหมือนกันตลาดบ้านเราตลาดหุ้นเวียดนามตลาดหุ้นอเมริกามันจะมี stage ที่แตกต่างกันใช่ไหมคือจบที่หนึ่งไม่ได้ว่า ทุกที่ที่จบไปด้วยนะ มันจะอาจจะมีตลาดมี ตลาดหุ้นอื่นนะสังคมอื่นที่ยังใช้ได้นะเพราะว่า มันมีในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีคำคำหนึ่งพูดว่า efficiency นะคือตลาดแต่ละแห่งเนี่ยมีคุณสมบัติในการ ลงทุนในการที่อะไรต่างๆนี่แตกต่างกันนะ
ค่ะ
character แตกต่างกันเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคำว่า efficiency ก็คือว่าตลาดที่ efficiency สูงเนี่ยตอนนี้ก็คือตลาดอเมริกาที่จริงเขาก็สูงมานานนะ efficiency สูงแปลว่าอะไร efficiency สูงแปลว่า ข่าวสารข้อมูลทุกอย่างนะ การวิเคราะห์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันก้าวหน้าไปมากจนกระทั่งสามารถที่จะ identify นะสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ย มันกำลังดีมันกำลังอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันควรจะมีค่าเท่าไหร่ มันจะใกล้เคียง แต่ในตลาดที่ไม่ไม่มี efficiency เนี่ย มันเป็นตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพในแง่ที่ว่าคนก็ยังผู้ลงทุนไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้คนยังเป็นนักเก็งกำไร อะไรต่างๆมีคนที่เล่นหุ้นจำนวนน้อย อะไรซึ่งเวลามีหุ้นบางตัวเนี่ยที่มันดีขึ้นมา แต่ว่าคนก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่สนใจที่จะไปซื้อ ทำให้ราคามันต่ำ ราคามัน underperform ทีนี้ถ้าคนที่เก่งคนที่เข้าใจ ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เยอะๆพวกนี้ก็จะเข้าไปซื้อหุ้นพวกเนี้ย แล้วรอสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นแล้วเขาก็ทำกำไร นี่ วี ไอ เราก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งนักลงทุนกลุ่มหนึ่งกลุ่มประเภทหนึ่งที่ เราบอกว่าเออมันมีหุ้นประเภทที่คนอ่ะ ไม่ได้มองคนไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาเก็งกำไรอยู่เขาไม่เข้าใจว่าหุ้นแบบนี้ในอนาคตมันจะโตเร็วแค่ไหนอะไรต่างๆและมันจะสามารถที่จะต่อสู้กับคู่แข่งอะไรต่างๆได้ โดยที่คู่แข่งจะไม่มาทำลายมันได้ อะไรแบบนี้แล้วเราก็ซื้อแล้วก็เราก็รวยจากการที่มันราคามันขึ้นไปเรื่อยๆ นะ
ค่ะ
อ่าใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราเราจะว่าต่อไปว่าเออแล้วที่ไหนหรืออะไรยังไงที่เราจะมียังอาจจะมีโอกาสอยู่ นะในการที่จะใช้หลักการ วี ไอ เนี่ยไปทำเงิน แต่ในอเมริกาตอนนี้ข้อสรุปตอนนี้สำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่อเมริกาเนี่ย efficiency มันสูงมากแล้วจะมาโอกาสที่จะใช้หลักการ วี ไอ แบบรวมถึงแบบของ Warren Buffett ก็อาจจะไม่ work แล้วไม่ work แล้วเมื่อว่าที่จริง Warren Buffett ก็ไม่ work มาสิบ ยี่สิบปีแล้วหลักการแบบ Warren Buffett จริงๆเนี่ย ไม่ได้ work มาที่อเมริกายี่สิบปีแต่คนนึกว่ายังดีอยู่มากเพราะว่า เขาทำงานทำผลตอบแทนมหาศาลก่อนหน้านั้นสี่สิบปี เยอะจนกระทั่งแบบต่อให้ยี่สิบปีหลังเนี่ยไม่ได้ดีมาก ก็ไปตามตลาดหรือต่ำกว่าตลาดเขาก็ยังเป็น ตำนานอยู่ดีผลตอบแทนก็ยังสูงอยู่ดี ยี่สิบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาหลายสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปี ก็เลยทำให้เขาเป็น legend แล้วก็ไม่มีใคร beat ได้ง่ายๆครับ
ค่ะ นี่คือถ้าส่วนที่เป็น เหตุผลเรื่องของหุ้น Google นะคะ คือถ้าอาจารย์มองว่าคุณปู่ไม่ใช่คนตัดสินใจนะคะ
อืม
แต่ว่าตัดสินใจก็คงจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าคือการไฟเขียวเนี่ยก็คงจะต้องมีเหตุผลอยู่ดีนะคะ ว่าทำไมถึงไฟเขียวในการเข้าซื้อนะคะ เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
เพราะว่าปู่ก็มองเห็นโอกาสบางอย่าง
อืม
หรือว่าก็อยากจะให้อำนาจกับคนที่มาเป็นอนาคตใหม่ของ Berkshire นะคะ เหตุผลที่อนุมัติหรือเหตุผลที่ไฟเขียว
ครับ
อาจารย์มองว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ก็เนี่ยก็คือทั้งหมดที่คุณกีตาร์พูดเนี่ยแหละก็คือเขาก็คิดว่าเพราะปู่ปู่เป็นคนที่แบบว่าเขาถ้าเชื่อคนถ้ารู้สึกว่าคนคนนั้นเก่งคนนั้นดีอะไรเนี่ย ปู่ก็ไม่ไม่ไปตัดสินใจนะอย่างเช่นเวลาซื้อธุรกิจมาเนี่ย ผู้บริหารจะมาถามบัฟเฟตต์บัฟเฟตต์เฮ้ยเรื่องของลือ เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ต้องทำเพราะอยู่เป็นผู้นำอยู่เป็นคนที่จะทำ เพราะฉะนั้นหลักการอันเนี้ยผมคิดว่าปู่ก็คิดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยตอนนี้ปู่ก็ไม่แน่ใจว่า ปู่จะตัดสินใจได้ถูกหรือเปล่าหรือผิดแต่ในเมื่อคิดว่าจะตั้งให้คุณเป็นคนต่อไปเนี่ยปู่ก็ต้องปล่อยนะต้องปล่อยโดยธรรมชาติ นั่นเป็นหลักวิธีคิดของปู่ แล้วจริงๆพูดตรงๆปู่เองก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าปู่ก็รอมาตั้งนานแล้วแล้วก็มันก็ ขึ้นไปทุกวันทุกวันจนปู่บอกว่าเอาแล้ว ตัดสินใจไปเถอะนะเพราะผมอาจจะผิดแล้วก็ได้เพราะว่าที่จริงปู่เคยพูดเหมือนกันว่าไอ้ Google เนี่ยเขาเขาพลาดไปที่ ก็พอเข้าใจแต่เขาอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปทำ แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่อง Google นี่เป็นแบบปู่อาจจะสองจิตสองใจมานานแล้วล่ะจนวันหนึ่งบอกว่าเอานะก็ทำไปเถอะเพราะว่าถ้ามันจะขาดทุนก็ช่วยไม่ได้ละ แต่เดิมทีเนี่ยปู่อาจจะเป็นแบบปู่ ที่อยู่มา จนอายุเจ็ดสิบปีแล้วก็บอกว่า ปู่ไม่เคยต้องทำแบบนี้ถ้าไม่มั่นใจไม่เอาแต่ถึงวันนี้เนี่ย แต่ถ้าปู่ยังบอกแบบเดิมแล้วก็เห็นว่ามันขึ้นทุกปีเนี่ยแล้วปู่ยังจะไม่ให้ทำเหรอถูกไหม เพราะนั้นนาทีนี้ผมบอกว่าไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ปู่เป็นคนที่บอกว่าอ่ะตัดสินใจเอาละถ้าปู่คิดอย่างนั้นปู่ควรจะเอาไปก่อนหน้านี้ละเพราะว่าปู่มอง
ค่ะ
Google มาผมว่าไม่น่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีแล้วมั้งเพราะว่า คือ character ของ Google ที่เป็นมาตลอดเนี่ยก็คือว่าเขามีความได้เปรียบที่ยั่งยืน มีลูกเครือลูกข่ายคนที่ใช้บริการที่ติด แล้วก็คู่แข่งก็เข้ามาไม่ค่อยได้นะตอนนั้นอ่ะใช่ไหมคือไอ้พวก Search Engine เนี่ย Google เขากินขาดจริงๆ ใช่ไหมแต่ขนาดนั้นก็ปู่ก็ยังไม่ยอมเพราะยังไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้จะมาไว้ใจผมก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะไม่ยุติธรรมเลยนะพอเข้ามาถ้าเกิดว่ามัน correction แรงๆนี่ปู่เสียหาย <laughs> ครับ ครับ
ค่ะ แต่คือจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะว่าคือนี่จะเป็นเอ่อ New Berkshire แล้วนะคะ คือยุคที่ Beyond ปู่แล้วนะคะ เขาอาจจะกล้ามากขึ้น อาจจะเดิมพันกับอนาคตมากขึ้นนะคะ อาจจะยอมละหลักการเดิมๆนะคะ แล้วก็ transform ความเป็นหลัก วี ไอ ให้มันทันกับโลกมากขึ้นค่ะอาจารย์
แน่นอนครับจริงๆแล้วไม่มีทางที่ Berkshire จะเป็นอย่างเดิมแบบปู่ได้ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปหมดแล้วที่ผมพูดไงครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย คือ บี ไอ เนี่ยมันก็มีเวลาของมันที่จริงเนี่ยทุกทฤษฎีการเงินที่การลงทุนเนี่ย มันก็มีเวลา จะมาไม่มีไม่มีหลักการอะไรไหนที่บอกว่าใช้ได้ตลอดไป เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร อ่า efficiency เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หลักการอะไรก็ตาม ที่ใช้ได้ตอนแรกเนี่ยนะ แล้วมันใช้ได้ดีมากจนกระทั่งคนตามเนี่ย คนก็จะมาใช้หลักการนี้เพิ่ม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  พอคนใช้หลักการเพิ่มถึงจุดหนึ่งเนี่ยใช่ไหมเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ย หุ้น วี ไอ มันจะขึ้นยังไงอะไรยังไง พอหุ้นเกิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข้าไป รุมกันซื้อ จะมาราคาของหุ้นตัวนั้นก็รีบจะขึ้นมาทันที นะเรียกว่าตลาด efficiency สูงเพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่ง หลักการที่เคยใช้ได้ จะต้องใช้ไม่ได้ ตามหลักทฤษฎีเลยนะมันโดยธรรมชาติ มีเงื่อนไขอยู่สองสามเงื่อนก็คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ ถ้าทุกคนมีความรู้เท่ากันหมด แล้วก็อีกอันคือทุกคนมีความ sophisticate คือนักลงทุนมีความเก่งในการจะวิเคราะห์อะไรต่างๆได้ มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะ หลักการตรงนั้นเนี่ยจะจะใช้ไม่ได้นะหลักการตรงนั้นใช้ไม่ได้แต่อดีตก็เหมือนกันนะ สมัยก่อนเนี่ยบอกหลักการถ้าสมมติเราบอกว่าเทคนิคเนี่ยเคยใช้ได้ พอคุณบอกว่าใช้ได้ใช้ได้วิธีเนี่ยทำทีไรกำไรทุกที คน
ค่ะ
ก็ก็จะเข้าไป ทำเทคนิคไง ไอ้นั้นตัดอันนั้นคุณต้องซื้อต้องซื้อ พอคุณเข้าไปซื้อปุ๊บมันขึ้นแต่ก่อนละ ไอ้คนที่มาทีหลังก็ไม่ไม่ได้ละเพราะว่าราคามันขึ้นไปจนถึง
ค่ะ
ถึงมูลค่าที่แท้จริงหรือถึงราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเขาเรียกอัลฟามันก็จะหายไปนะหลักการอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีคนใช้เยอะๆแล้วเขาสามารถจะมีข้อมูลมีข่าวสารอะไรต่างๆได้เท่ากับคุณ ใช่ไหมเขาวิเคราะห์ได้เท่ากับคุณอะไรเท่ากับคุณก็จบ อย่างตอนเนี่ยคุณกีตาร์ผมว่าคิดนะว่า หลักการหลังๆเนี่ยกลายเป็นพวก เอ ไอ ที่เขาเริ่มใช้ได้ ตอนหลังๆนี่พวกพวกนี้เขาเก่งมากนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยเปิดเผยแบบปู่ใช่ไหมเพราะเขาเป็นกองทุนอะไรต่างๆที่ อะไรค่อนข้างปิดนะมีแต่คนรวยเข้าไปลงทุนอะไรต่างๆใช่ไหม เขาก็จะเข้าไปใช้ เอ ไอ ใช้นู่นใช้นี้แล้วก็เลือกหุ้นเลือกหุ้นแล้วก็ขายทำกำไรได้ แต่วันหนึ่งเนี่ยพอคุณดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีคนตามมาใช้หลักการคุณใช่ไหมแล้วเขาก็ได้ได้พอพอทุกคนเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นมันไม่เปิดโอกาสให้คุณ เข้าไปแล้วรอสักพักแล้วได้กำไรละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ยิ่ง เอ ไอ เข้ามามาก เท่าไหร่เนี่ยอนาคตมันก็จะต้องเปลี่ยนไปว่าเออมันจะมีอะไรบางอย่างที่ใช้ได้ แล้วพอใช้ได้สักพักหนึ่งก็จะหายไป เอ ไอ นี่ไอ้ วี ไอ นี่จริงๆ คือถือว่าอยู่ได้นานมาก นานกว่าหลายๆหลักการเอางี้ดีกว่าเทคนิคนี้เข้ามาปั๊บเดียวก็ไปอะไรต่างๆไปใช่ไหมแต่ วี ไอ ใช้ได้นานมาก
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ